กินตลอดเวลา ส่งไว้กินเบิดมื้อเบิดเว็น ทั้งแอ่วทั้งกิน จักสิแอ่วอิหยังกะด้อกะเด้ แอ่วทั้งกินทั้งแอ่วท้องไข่เอ็งเล็งอยู่
ออดปลาโอ๊ยออดออดปู
จะกินกะปู กินกะปูหรือกินไข่
อือกะปูกะปูผู้ใดกวดมาทิ่มให้
ออดปูคิดถึงออดปลาไหม
อุ่นในเด้อป่นนั่น
เอาคืออาปาก
<laughs> อาว่าตัวแนวกินสิหล่นออกจากปาก
<laughs>
คือบ่เอานำมาให้ <laughs> ที่หลอน
คือเด็กน้อยซุมนั้น
<laughs> พูดเห็นหุ่งแล้วก็ให้ ปู ปูเอ้ย มันขี้ดื้อพาออกอันทางนาออกกำลังกายทางนาน่ะมันเลยเต้นปุ๊บปุนปุดสิ แต่มือเฮาบ่พามันไปมันมันก็บ่ขี้ดื้อปานนั้นนะ ยามมันยาม
ออดปู
ปู เยอะมือนำเด้ เยอะมันรถ ว่ามีบ่เหือมือมันขี้ดื้อมัน เงยรับบ่มีผู้ใดรับผิดชอบมันละ เก็บรัดเลียนหน้าเลียนหลัง
เมยเบิดติ <laughs>
มันก็เป็นทางไว้ทางออก